Happy happy happy
ไม่เอาไม่เอานั่นออกมา
happy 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 happy.
แล้วพี่ลี่จะรู้ไหมเนี่ยเพลงเนี่ย Happy Birthday ร้องเป็นภาษาอังกฤษดิพี่ลี่ถึงจะเข้าใจหรือว่าสุขสันต์วันเกิดภาษาไทย
Happy birthday to you. Happy banana. La li no la li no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 .
สุขสันต์วันเกิดพี่ลี่แหละพูดดิ สุขสันต์วันเกิดพี่ลี่แหละบอกดิ
のきなくりの木の下であなたとは。
อ่ะแล้วเราไม่สุขสันต์วันเกิดพี่ลี่แล้วเหรอ แล้วพี่ลี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย ตกลงว่าจะบอกพี่ลี่ไหมคะ ขอให้พี่ลี่มีความสุขขอให้พี่ลี่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปล่ะสุขสันต์วันเกิดพี่ลี่ล่ะพูดภาษาไทยดิลูก พี่เคนครับ